สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะเราก็มาชมกันเลยนะอ่ะ นี่คืออีกเช้านะครับนี่คืออีกเช้านะ อ่า เดี๋ยวนะครับสักครู่นะ นี่คืออีกเช้าเอ้ยนี่คืออีกบ่ายพูดถึงผิดวันที่ยี่สิบนะครับ ตุลา หกแปด หุ้น นิเคอิบ่ายนะครับบ่ายออกบ่ายโมงครึ่งนะ อืมเด่น ศูนย์ เด่นนะครับเด่นศูนย์ กับหนึ่งนะครับอืมศูนย์กับหนึ่งนะ ขอเน้นที่ศูนย์นะครับศูนย์นะครับศูนย์อะไรคะนี่ ศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์แปดนะ ศูนย์เก้านะครับ ถ้าหนึ่งมาก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ ชุดวินก็ วินนะครับวินนะ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งอย่างนี้นะ ชุดวินนะครับ ตัวรองก็ตามนี้อ่ะตัวรองก็เป็นศูนย์ห้าศูนย์หกนะศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หก เน้นที่ตรงไหนคะเนี่ย เน้นที่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับหนึ่งแปดนะอ่าครับประมาณนี้เน้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าศูนย์เด่นนะครับศูนย์เด่นนะ ประมาณนี้นะครับ อืม โอเคนะครับ เน้นเน้นเน้น ชอบที่ศูนย์แปดกับศูนย์เก้าเด้อ กับหนึ่งแปดนะครับที่เหลือนอกนั้นก็เป็น รองนะครับตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีเฮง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 นะครับ ครับ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอก่อน เอาแคปหน้าจอก่อน จดไปนะครับแคปหน้าจอไปนะ เออขออภัยมันจะจำ เอา อืม อ่าโอเคนะครับตามนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่งคั่งมั่งมีนะครับ นะครับ จดเอานะครับจดเอานะ ขอฝากขอฝากอันนี้สักหน่อยนะครับสินค้านะครับสินค้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อเอ่อก็สั่งซื้อได้นะครับอ่าครับ เป็น topper ที่นอนนะครับเป็นที่นอนหนาหนาหกนิ้วนะครับหนาหกนิ้วนะ topper topper ครับดูรูปตามนี้นะครับ หนา topper นะครับใหญ่สองชั้นสนใจเข้าไปคลิกในลิงก์ได้เลยนะครับสนใจเข้าไปคลิกในลิงก์ได้เลย ครับ นอนนุ่มสบายนะครับ สองร้อยแปดสิบบาท ครับมีสองราคานะครับราคาพันกว่าบาทอ่ะเหลืออยู่สองร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกิดเอาเลยครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดี เฮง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  ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ